เคยค่ะที่โทรออฟอะไรเนี่ยเคยอยู่
นั่งตัวตรงๆนั่งแล้วหล่อเลย
อย่า
แม่คะแม่ที่ถ่ายรูปไปหน่อยนะแม่
เอาผาถ่ายดีไหม เดี๋ยวอีกรอบหน้าเดี๋ยวถ่ายให้วิดีโอเล้ย
โอ ยต้องเข้าไป
โอ้โห
โอ้เดี๋ยวแม่พาขึ้นค่ะ
ตาลกใครก็ใจถ่ายรูปให้เลย
โอเค เดี๋ยวแม่พาขึ้นมันร้ายคนนี้อ่ะเอาเฮ้ยทุกเรื่อง
มานี่จะมาแกะเอง
แล้วพอมีลูกมันก็จะเอาโม้เพื่อนใส่ไปบ้าง ค่ะเดี๋ยวไปขึ้นนะคะโอเคไหม โอเค
พี่
เดี๋ยวพี่กุลขึ้นก่อนนะเดี๋ยวเราไปขึ้นกัน
มันเท่จังเหรอแบบไม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่กุลขึ้นเดี๋ยวเราไปขึ้นกัน
ให้พี่เขาขี่ด้วยแต่แม่
ผัดกันเดี๋ยวไป
แต่ว่าต้อง แต่ว่าแม่ที่ต้องจับดมกล้วยให้แน่นๆนะแม่เด้อ
แป๊บหนึ่ง เอา bye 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 พี่กุล
ไม่เอางี้ไหมแม่
บ๊ายบ
หน่อย
เอาให้พี่เขานั่งด้วยแล้ว
าย
bye bye
ให้แกมานั่ง
บ๊ายบาย
มาดูกล้องเร็วดูกล้อง
ไม่ปลอดภัย
เอามองกล้องหน่อย
เร็ว
bye bye กล้องหน่อย
บายบายเร็ว
บ๊ายบาย
โอ้
เดี๋ยวไม่ให้ขึ้นเดี๋ยวก่อนผัดกัน
เฮ้ยคน นี้น่ารัก
แล้วน้องยังนั่งไม่ได้
เฮ้ยมาที่ขึ้นกันเหรอ
ยังไม่เคยขึ้น ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้คนนี้สักหน่อยต่อลูก ชอบเลยพี่คุณ ชอบมาชอบบัวชอบควาย
ชอบหมดทุกสัตว์อะ
ชอบหมูทุกอ่อน
มันมือตัวท้ายไฟ
คนชอบแต่ม้าไหมอะ ก่อนอะ เดี๋ยวตัวนี้ชอบแมวอะไรบ้าง
ชอบสัตว์
พ่อ มาเที่ยว
เอา bye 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 พี่คุณ bye bye พี่คุณ
อันนี้ บ๊ายบาย
โอ้ย โอ้เดี๋ยวได้ขึ้นค่ะ
ให้กับใจ
โอ้
อ้าว
น้อง
ให้พี่เขา
บอกมือหน่อย
ตัวเล็กอะค่ะ
นั่งด้วย
เร็ว
ก็น้องยังตัวเล็กอะค่ะ
กลัวมันนั่งคนเดียวเดี๋ยวมันตก
กองเชียร์300
โอ้ แล้วตัวเองยังนั่งไม่ได้ หล่อเท่เชียวนะ ไม่กลัว
ครับผม
<laughs> ขี้โม
เสียงเขาวิดีโอนะ
แม่มือ
เอ้ย เจ๋
ไม่ถือ
ไม่เจ๋
มันรู้ว่าพี่แปะว่าพี่ตัวเก่งกว่าแล้วก็เอา
อย่าเท่เลยเขาเนี้ยเท่ของจริงเลยพี่คุณจะขี่เองแล้วเขาเนี้ยอย่ากระตุกแรงนะเดี๋ยวมันวิ่งนะ
แม่แต่ว่าครั้งนี้ขอให้ไปกินเถอะนะ
ใช่พี่คุณจะเป็นคนบังคับมันเองละ
ถ้าจำได้ตอนแรกที่ขี่ม้าครั้งแรกก็ขี่ม้าตำรวจแล้วที่
ใช่ใช่ของลุงนั่นเนาะ ตอนเด็กๆ
ให้ขึ้นม้าอะไรตัว
โอเค
จับดูที่หลังตรง
หลังตรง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 
หมาตกใจ ดูลูกสาว ดูลูกสาวเธอย่า พี่กุลขี่เองเลย เดี๋ยวเราไปพี่กุลขี่แป๊บนึง ค่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวม้ามาก่อน หมาตกใจเสียงน้องหนมกล้วยแล้วน่ะ
มาตอนนี้จะบอกก็ดีแต่นี่ทำให้ไปกินตัวแต่บอกเลยว่ามาได้ต้องมาทำให้ไปกินยั่วโดดโยบาที่มาด้วย
โอ้มาแล้วหมามาแล้วหมามาแล้วหมามาแล้วค่ะ หมามาแล้วโอ้พี่กุลเท่มากเลย
แม่ แม่ อันนี้มันคือเด็กคาวบอย
โอ้เสียงก็หู
แม่แม่แต่ว่ามันคือเด็กคาวบอย แม่แม่มันคือเด็กคาวบอย
คนนี้อิจฉาพี่หรือเปล่า
ใช่
อืมดูหน้าตาอยู่โบเบ๋หมดเลย
โอ
มันปานนั้น้นะ
ลูกสาวแม่
โอ้ย
อิจฉาพี่
อยู่ที่นี่เลยเดี๋ยวอยู่กับยายเลยไม่ต้องกลับบ้าน
เออ
หลังตรงนั่งหลังตรง
นั่งหลังตรงเลย
อืม
กูอะตายเดี๋ยว ร้องทำไมอะตัวเอง
ตัวเองร้องทำไม
เลยอยู่
สวัสดี
เออสวัสดี
สวัสดีทุกคน
เอาสวัสดี
จับไหมจับไหมคะ
จับหน่อยให้จับหน่อยจับเร็วจับเร็ว
จับไหม จับไหม กล้าไหมคะ
จับหน่อยเร็วยื่นมือไปให้จับหน่อยเร็ว
เอาจับไม่จับเห็นไหมเนี่ยยังกลัวอยู่เลย
ไม่ ถ้าไม่จับขี่ไม่ได้นะต้องจับก่อนแล้วจับเร็วจับเร็ว
นี่ต้องจับก่อน
นะคะแม่ได้ไปกินยูเปล่าๆนะแม่แต่ว่าบ้า
เอาจับหน่อยจับหน่อย กลัวกลัวเยอะเดี๋ยว
ไม่เอาแล้วตัวเองก็ยังกลัวอยู่เลยจะไปขี่ได้ไงเห็นไหม
แม่แต่ว่าไปกินไม่กลัวเลยนะแม่ไม่
กลัวกลัว
พี่กุลเขาไม่กลัว
กลัว
นั่งให้ตัวตรงเร็วเดี๋ยวไม่หล่อนะนั่งให้ตัวตรงเออ
หลังตรงหลังตรง
ยิ้มหน่อย
หลังตรง
เฮ้เฮ้เฮ้
คุณเหมือนดารานักเลยได้ เจ้าบทบาทนักเลย
ขาขึ้นด้วยนี่บนนี้
เจ้าบทบาทนักเลย
อืม
คุณหมอเราอะ
นั่งตัวตรงนะเดี๋ยวไม่หล่อ
อืม
โตขึ้นจะเป็นอะไรจะเป็นแต่คุณหมออย่างเดียว ส่วนอีกคนเนี้ยโคโยตี้ป่ะ มันเด้งเก่ง
รวดเร็ว
มันกรี๊ดกรี๊ด โกรธไปจับก็กลัวเห็นไหมจะไปขึ้นบื้อไฟ
ว่าไง
แล้วตัวเองจะไปขึ้นได้ไงตัวเองยังจับยังให้ยังกลัว ยังไม่กล้าจับ จ้ะ ปล่อยแล้วคนนี้เขาจะปล่อยแล้ว
ขี่เองแล้วนะ ขี่เองเลย
โอ้โอ้ เอาถอยถอยถอยออกมาถอยออกมา
ไม่ต้องจูงแล้วขี่เองแล้ว
จะลงเหรอคะ จะลงเหรอคะ น้องจะลงเหรอคะ
มา
มองข้างหน้ามองข้างหน้า
ไม่ต้องมองไม่ต้องมอง มองไปข้างหน้า
แล้วตัวเองเด็กแค่จับยังกลัวแล้วเองจะไปขึ้นได้ยังไงอ่ะ ไปจ้ะเข้าไปจ้ะ
เดี๋ยวต้องพามารบลั่งคนเนี้ย ไปเลี้ยงให้ยัย
<laughs> อะไรเนี่ยคนนี้ฮะ อะไรบ่นอะไรจู้จี้อยู่ที่จู้จี้เนี่ยฮะ
นั่งสวยๆเร็วนั่งตัวตรงๆเดี๋ยวไม่หล่อนะ ชอบไหมอ่ะ อยู่ที่นี่เลยเอาไหม
นี่จะกล้วยแต่มานี่จะมาตัดเจ็บ กล้วยตายนะ
ตัวเองนั่งตรงๆ
ขู่น้องอีก
หมาตกใจเสียงตัวแล้ว หมาตกใจ
เออสวยสวยสวย
มาตัวเอง
มันได้นี่ก็เงินนกกล้วยเป็นแบบนี้
มันร้องอะได้กับเพื่อน
ได้
ไอ้เจ็บไม่เจ็บนะมันแหกปากมันร้องเสียงไว้ก่อน
สวัสดี
ย่ามันถูกใจเพราะอะไรย่ามันก็สมัยเป็นนักเรียนเหมือนกันแหละเพื่อนทำไม่ทำเก็บไม่เก็บแหกปากไว้ก่อนบอกครู
bye bye เร็วกล้วย bye bye กล้วย
ร้อง
bye bye เอา bye bye เร็วพ่ออยู่ตรงโน้นถ่ายรูป bye bye เร็วกล้วย bye bye เร็ว bye bye เร็วกล้วย
บ๊ายบาย
<laughs> เอ้ย
ที่ก็ไปใช้บริการแต่ว่าไปกูออกมันก็ไปใช้บริการบ่อย
ไม่ค่อยกลัว 2-3 อาทิตย์แล้วมันก็ไม่ชอบติดปลายตาม
แต่ว่าก้างนะ
บ๊ายบายแล้ว
แต่ว่าตัวสีขาวที่มานายาเป็นตาสาวตัวสีขาวเป็นแม่เอาตัวสีดำ
โอ้ เก่งมาก
ที่นายตาเรียน
แต่ตัวสีดำมันยาว
ใช่แต่ว่าตัวสีขาวที่ต้องมาเดินช้าๆเดินช้าๆไปเรื่อยๆ
รู้มากแล้ว
นี่ก็จะบวชแค่ปีเลย
ถ้าหลักการ ม้าสีน้ำตาลลายขาวจะวิ่งเร็วกว่าปกติ
เดี๋ยวมานี่จะมา
นิดนึง
ใช่เหรอ
เป็นบวชแบบปีเลย
ผสม หรือเปล่าวะเออใช่นั่นแหละถูกละ
มันก็จะรู้ว่ามันวิ่งจริง ตอนนี้รู้สึกว่าตายเป็นมา
เออ
มันไปเลย
ของคุณนาย
แม่ครับแม่แต่ว่าป้าขอไปกินนี่มีม้าในตุ๊กตา
บายบายยายโต โนโนโนดูกล้องที่พ่อโนนเร็วดูกล้อง
บ๊ายบาย
<laughs>
ดูคุณพาเดินนะ
โอ้ยลงได้ยังอ่ะลงได้ยัง
พอหรือยังคะ
พอแล้วนะ
พอหรือยังคะ
แต่หัว
สงสารคนจูงเยอะ
เฮ้
ขับเริ่มมาคนเดียวบอกว่ามาคนเดียวทีนี้ขึ้นสองคนเลย ก็เริ่มตั้งใจแต่ปีคุณ
บ๊ายบาย
ที่คุณนั่งเอียงจะตกม้าอยู่แล้วนั่น ลงได้แล้วมั้งพอได้แล้ว
เออโอเค
พี่คุณเริ่มเมื่อยแล้วเหรอ
ใช่
โอเคยังอ่ะ พอหรือยังคะ
พอเดียว
เอาพอแล้วกลับบ้านได้แล้วนะ
ได้เวลาไปรับอีก มากล้วยมาหาพี่ก่อน
กลัวไหม
เก่งจังเลย
เก่งไหมเก่งไหม เก่งมาก
พอแล้วนะคะน่ารักจังเลย เดี๋ยวมาหาอีกนะ
อย่ากัดมันตก
เดี๋ยวมาเที่ยวอีก
เดี๋ยววันนะมาตัวตาต้องมาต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 ามาอยู่กับแม่
ใช่มันอันตรายอย่างเงี้ยที่คุณยังบอกเลย
พูดเร็วฟังไม่ทัน ถ้ายุประจำความอยู่เรื่องของ
ต้อง
ทำไมอ่ะ นู่นตำรวจมาแล้วตำรวจจะจับเด็กถ้าเสียงดังอ่ะ กลัวไหมอ่ะ ดังอย่าดังนะ
คอยรัก ก็อย่า
ตำรวจมาแล้ว
เดี๋ยวให้พี่กรณ์ได้สักสองรอบก่อนจ้ะ
เดี๋ยววันนะตัวนะนะต้องมาเอามาตาบ้าอยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
ดึงให้ชิดรั้วเลย พอจะเลี้ยวขวาก็ดึงให้
ดึงขวาดึงซ้ายขาตบไปลูกขาตบ
เดิน อย่ายุด เดินไปแล้ว
ขาตบแล้วถ้าเบียดเกินก็ดึงซ้ายด้วยนะ ขาตบลูก
อย่ายอมอย่ายอม ถ้าเวลาเรายอมนั่งมันก็
<laughs>
ใครเอาพระสังกัจจายไปตั้งบนม้าน่ะ <laughs> ดูหลังมังกร เหมือนพระสังกัจจาย
แต่ว่าต้อง ป่าช้าตาเลยตอนแม่จะว่าป่าช้าตาเลย
ก่อนหลังตรงกับพ่อ พ่อหลังค่อม พี่กรหลังตรงดู
มังกรกลัวไหมอ่ะนั่นน่ะอย่าเกรงนะ
พี่กรขี่ตั้งแต่เล็กๆไม่น่ากลัวนะ
ควบแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวได้เลย เฮ้ยตัวได้หมดเลย
ดึงสายไว้หน่อยๆแล้วก็ค่อยดึง
ตัวแต่ว่าทับ
พี่กรมาตั้งแต่เล็ก
ตัวนี้พี่กุลขี่ไม่ได้นะ ตัวนี้ม้าผู้ใหญ่
ๆมันพยศใช่ไหม
ขนมกล้วยเอาดินปลาใส่ม้านะครับตอนนี้ครับ พยายาม
ขี่ม้าแต่ว่า
จัดการนะครับอิจฉาครับ
แม่คะแม่ แม่คะแม่ที่บ้านป้าตัวนี้อยู่ที่นั่นแม่ แม่คะแม่ ว่าได้สวัสดี
เฮ้ย
ไอ้ตามายืมอะไรนะมึงไม่ได้ขี่ม้า นะมึงไม่ได้ขี่ม้านะ
อีกแล้วเมื่อกี้สีขาว อันนี้ของพี่กรณ์บ้าง ดูนมกล้วยดูนมกล้วยทำ
ดูหนุ่มกุย
ไม่ได้ คนอื่นไม่ห่วง
ตัวร้ายนะครับดาวร้ายนะครับตอนนี้กำลังเอาดินปลาใส่คนขี่ม้านะครับดาวร้ายนะครับชั่วร้ายมาก
ลำ
ฝุ่นเต็มเลย ชั่วร้ายมากครับคนนี้ด้วยตัวพี่นะ
ลูกสาวแม่ ใส่หัวตัวเองแล้วสาย เต็มหัวแล้วค่ะ ใช่สายเต็มหัวแล้วค่ะ พี่กุล เฮ้ยอย่าเข้าไปออกมาเร็ว
โอเคยังโอเคยังโอเคยัง
ออกมาเร็ว
โอเคยัง
พอแล้วมาเร็วเร็ว
โอ้สุดยอดได้ควบแล้วได้ควบแล้ว
หมดเวลาแล้วมั้ง พี่กรณ์กำลังสนุกเลย
ได้ควบแล้ว โอ้พี่กรณ์กำลังได้ควบแล้วพี่กรณ์
โอ้พี่กรณ์ชอบผมมากเลย
นิ่งๆพี่โอเค
โอ้ยออกมาเร็ว
เออสุดยอดเลย ทหารม้านะครับ
โอ้พี่กรณ์เท่มากเลยมันประจังคำจัง
<laughs> ไก่ของพ่อสังกัจจายไปนั่งบนม้านะ
ด้วยอะคะ ด้วยเหมือนนางปีศาจแมงมุมอะค่ะที่คอยขัดขวางการไปเชิญพระคัมภีร์ไปปิฎก
โอเคไหมพี่ โอเคยัง
ได้อีกเรื่อยๆ
<laughs> พอแล้ว สี่ครึ่งแล้วโอเค
แม่สวัสดี
บังคับซ้ายเข้าไปดึงซ้ายเข้าไปจอดตรงนู้นเลยลูก
ไปล้างมือก่อนมา
ดึงซ้ายเข้าไป
ต้องล้างมือ
โอเคแล้วก็เดี๋ยวก็ดึงพร้อมๆกัน โอเค <laughs> ดูนะครับความอ้วนไม่เป็นอุปสรรคนะครับโอเค นี่ โอเคครับ
แม่
อืม
พ่อจะวิ่งแล้วหมาจะวิ่ง คุณอย่าขึ้นเลยนะ ตัวมันใหญ่นะ ไม่เอาลูกรถร้อนด้วยมานี่เลยนะ รถเดี๋ยวขึ้นรถไม่ได้เอาชุดมาด้วย ต้องใช้เพลงกบเสียงในตัวเนี่ย
วิ่งที ฝุ่นตลบขึ้นนะเว้ย คุณอย่าทำแบบนั้นไอ้กุนมันจะทำตาม
โอ้ยดังอะไรอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยว ระวังฝุ่นระวังฝุ่น
ไปตามเบาะ
หยุดแล้ว
มาตกใจเสียงตัว แล้วมันขึ้นไม่ได้ นี่พ่อลงแล้วพ่อลงแล้วหนูไปพ่อลงแล้วไป พ่อลงแล้ว พ่อลงแล้ว
ไปเดี๋ยวไปขี่กับพ่อไป
เดี๋ยวหนูพ่อลงแล้วพ่อลงแล้วพี่กรณ์มั่งพี่กรณ์ไม่ได้ขึ้นเลย
ให้น้องกล้วยพอ
พอแล้วพ่อจ่ายตังค์แล้ว
พอแล้วลูกพี่เขาเหนื่อย
โอ้ยคนเดียวเลยนะครับตอนนี้ขนมกล้วย ไม่น่าเชื่อ
โบกมือหน่อยเร็วโบกมือ้ทีเร็วโบกมือ
อุ ย
bye bye
อุ้ย ไปไป
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
แม่ขึ้นมันสัตว์ทรายใส่มัว มันทำฤทธิ์ มาเดี๋ยวมันเอาทรายซัดใส่ผีวิบไม่ขึ้น ไม่กลัวได้พืชอะ
แม่ว่าน้องกรเหมือนพ่อดำสองจาก
เหมือนไอ้พระสังกัจจาย หลังอ่ะ
ไม่ใช่ภาษา
เหมือนพระสังกัจจายเลยอ่ะ โอ้ชิวชิวอย่างแรง โอ้ย ชิวชิวมากเลยอ่ะนั่งแบบสบายสบายอ่ะ น้อง เอ้ย ก็จะมีพี่เป็นตัวไอ้ชายคนนะครับ ไอ้ปีกุนท่ามาไอ้นมกล้วยท่ามาได้ไอ้นมไอ้ปีกุนได้ยินไหมนมกล้วยไม่สนใจเหรอ พอยังคะน้องกล้วย พอยังคะ พอยังคะสงสารพี่ ยิ้ม <laughs> เอ็นดูพี่พอยังคะ พอได้แล้ว <laughs> เล็บลิ้นใส่กัน โอ้สุดยอดนะครับเด็กขวบกว่าๆนะครับ น้อง โอเค รับด้วยแม่ รับด้วย ขอบคุณค่าหน่อยลูกขอบคุณพี่หน่อยลูก
ขอบคุณค่ะเร็ว
ขอบคุณค่าหน่อยลูก
ค่ะเร็ว
ขอบคุณค่ะยัง
ทำไงเร็ว
ขอบคุณค่ะยังอะคะ
ขอบคุณค่าพี่หน่อยลูก
เดี๋ยวดีใส่
ค่ะโอ้เยอะ
ทำเป็นรู้มาก
<laughs>
น่ารักแหละค่ะ
มา
โรตีเจอ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ